ไม่ได้ดูเลยไม่ค่อยได้ดูเลย
เลย
พี่หนุ่มพักโซเชียลไปเลย
ครับ ใช่ใช่ก็พักเลยก็ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเลย
มันได้ฮีลใจหรืออะไรกลับมาแบบว่า
มันไม่ได้ฮิวใจอะครับอย่างที่บอกครับว่าเราไม่ได้พักมานานมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบช่วง2
พร้อมทำงาน
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือคดีมันเยอะ
ครับ
คดีมันเยอะแล้วเราก็ทำแบบโอ้โหมันก็เครียดนะครับตั้งแต่แม่ตั๊กมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ปวดหัวก็เลยรู้สึกว่าแบบเราน่าจะไปพักบ้างอย่างที่บอกแล้วว่าเราก็อยากไปล้างท่อหน่อย <laughs> ให้มันแบบได้แบบกลับมาไม่ได้สดชื่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไปมา3
มีคนเม้น
วันอ่าฮะครับ
พี่หนุ่มมีคนเม้นมาว่ากลับมาทำงานไหมครับพรุ่งนี้ทำงานไหมครับ
กลับมาทำงานไหม
มีคนมาบอกแล้วพรุ่งนี้จะกลับมาไหมอะไรเงี้ยก็เอาตรงๆนะ กำลังคิดอยู่ <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าแบบก็อยากจะพักแต่ว่าก็ เดี๋ยว ขอตัดสินใจสักนิดนึงก่อนอะไรเงี้ยฮะ
แล้วในระหว่างทางที่พักจริงๆหรือว่า
ไม่งั้นเลย
มีแอบไปแบบส่อง เรื่องนู้นเรื่องนี้บ้าง
ไม่เลยพักเลยคือแทบไม่ได้แบบเข้าไปตามดูในโซเชียลไม่ได้ดูแม้กระทั่งรายการตัวเองก็ไม่ได้ดู
อ่า
อ่าฮะไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูเหนือความคืบหน้าของสิ่งที่เราทำไว้
ไม่ดูเลย
ทีนี้เราทำ
ไม่ดู ธรรมดาเคยพักไปต่างประเทศนะฮะแต่ว่า ก็จะมีการดูแล้วก็โทรมาบอกเอ้ยต้องอย่างนี้นะต้องทำแบบนี้ต้องนี้แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นครั้งแรกที่จะไม่บอกไม่พูดเลยเลยก็ทำกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ รู้สึกว่า พอเราไปพูดปุ๊บเดี๋ยวจะไปกดดัน ทั้งปุ้ยเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่พูดไปเขาทำเต็มที่ของเขาไป
จุดไหนของร่างกายที่พี่หนุ่มคิดว่าอันเนี้ยมันต้องพักแล้วล่ะเราต้องแบบเบรกงานแล้วล่ะ
โอ้จริงๆแล้วอยากพักมาตั้งนานแล้วครับเพราะว่า มัน คือพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าวันนี้ไปถามคนที่ดูรายการโหนกระแสหรือว่าคนไม่ต้องโหนกระแสคนที่ตามข่าวอ่ะ แค่ไม่ใช่คนทำข่าวอ่ะยังเครียดเลย ว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงมันเครียดไปหมดอ่ะแล้วคนทำคนหาข้อมูลคนต้องรับข้อมูลคนต้องคุยกับแขกคือพี่ไงมันก็รู้สึกแบบโอ้โหมันก็หนักอ่ะเพราะฉะนั้นรู้สึกว่ามันขอไปทำอะไรให้ตัวเองบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากไปเที่ยวกับเพื่อนอยากไปเที่ยวกับน้องอยากไปอะไรอย่างเงี้ย ฟิล์มเองเนี่ยก็เรารู้จักกันมานานแต่คนรู้จักกันมานานไม่ได้หมายความว่าต้องสนิทกันนะฮะ มันก็มีระยะของมันอยู่ในการรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าวันนี้มันก็เป็นไปตามระบบที่มันเกิดขึ้น คือในส่วนตัวของพี่เองอ่ะพี่รู้สึกว่าครั้งเนี้ย มันหนักเกินไป คือมันล้ำเส้นเกินไป คือที่มันผ่านมาเนี่ยก็คือเคยเจอนะครับไอ้กรณีที่แบบว่าเอาชื่อไปแอบอ้างเอารายการไปแอบอ้างอะไรเงี้ยแต่ พอเป็นคนที่เราแบบรู้จักเขาอยู่แล้วอ่ะแล้วกลับเอาไปทำแบบเนี้ยมันก็รู้สึกว่ามันยิ่งรู้สึก รู้สึกไม่ดีอ่ะรู้สึกไม่ดีมากมากกว่าทุกๆคนเพราะอย่างคนอื่นเนี้ย เขาอาจจะมีปัจจัยของเขาเขาอาจจะอะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้จักเขาไง แต่อันเนี้ยมันคือคนที่เรารู้จักอ่ะ แต่กลับไปทำแบบนี้สำหรับตัวพี่เอง ไม่โอเค
เหมือนพี่หนุ่มเคยให้โอกาสเขาในการพูดความจริงแต่เขาไม่ยอมพูดความจริงกับพี่หนุ่มสักทีหนึ่งเลย
คือเราก็ไม่ได้บอกเขานะเราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเราให้โอกาสนะฮะเพียงแต่ว่าเราพูดกับเราตัวเราเอง เราแค่คิดในใจของเราเองว่า ครั้งแรกที่โทรไปจำได้เลยวันนั้นถ่ายสามแซ่บเสร็จแล้วก็พอรู้เรื่องก็โทรไปครั้งแรกอยู่บนรถ ก็ถามเขาเนี่ยมีคนมาบอกใช้คำว่ามีคนมาบอกนะไม่ครั้งแรกบอกว่า มันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะจริงหรือเปล่า เขาบอกไม่จริงอ่ะครั้งที่สองโทรไปอีก พี่บอกอันเนี้ยมีคนมาบอก ใช้คำว่ามีคนมาบอกแล้วว่ามัน ไปพูดแบบนี้นะคุณไปพูดอย่างนี้ใช่ไหม มันไม่โอเคนะพวกนี้เขาก็ยังแบบ ก็ยังเหมือนเดิมก็คือไม่เคยพูดไม่เคยนู่น จนสุดท้ายแบบเอาวะแบบไหนๆคือก็พูดเลยละกันเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเขาจะได้แบบยอมรับกับเราเราก็โทรไป แล้วก็ครั้งที่3 5 ทุ่มกว่าก็บอกเลยบอกว่า เราได้ยินเสียงแล้วนะเพราะมีคนเปิดให้เราฟังแต่เราไม่ได้บอกว่าเรามีอยู่ในมือ เราไม่ได้บอกเรามีคลิปอยู่ในมือเราแค่บอกว่า มีคนเปิดให้ฟัง แล้วมันเป็นแบบเนี้ย1 2 3 4คุณพูดแบบนี้คุณเรียกอย่างนี้อย่างนี้คุณเอาชื่อผมไม่บอกแบบนี้คุณ เขาก็บอกว่า มันน่าเป็นการตัดต่อ เราก็โอเคก็ พอก็คือจบ พอวางหูเสร็จปุ๊บก็ จำได้เลยว่าพอวางหูเสร็จปุ๊บผมโทรหาทาง พี่เต่าจรูญเกียรติก่อนโทรหาบิ๊กเต่าก่อนว่าพี่เต่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ ผมไม่โอเค ผมจะแจ้งความดีไหมพี่เต่าก็บอกว่าก็ถ้าเกิดคิดว่ามันปกป้องสิทธิ์ของเราก็สมควร ผมก็ยกหูหาทนาย ก็ให้ทนายเนี่ย จัดการเลยก็คือบอกว่าเดี๋ยวผมส่งคลิปไปให้นะฟังทั้งหมดแกะเลยแล้วพรุ่งนี้ส่งใบตั้งทนายมาแล้วก็ส่งใบมอบสิทธิ์
ไปมอบฉันทะ
ใบมอบฉันทะต่างๆนานาเลยก็เซ็นทุกอย่างแล้วก็ตอนเช้าก็ส่งไว้ทนายที่สอบสวนกลางเขาก็ไปดำเนินการอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นเขาได้ทักพี่หนุ่มมาอีกไหมคะหลังจากการออกรายการไป
ได้ติดต่อ
คือพอวันนั้นเปิดไปใช่ไหมครับ พอวันนั้นเปิดคลิปไปเป็นวันอังคาร ตอนเย็นวันนั้นน่ะเขาไปออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็โทรกลับมาหาพี่ แต่พี่ไม่ได้รับ เพราะพี่รู้สึกว่าพี่ไม่รู้จะต้องคุยอะไรอะไรเงี้ยคือเอาตรงๆนะคือที่ไม่รับ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่อยากคุยเลยนะแต่เอาจริงๆนะคือเขินแทน เขินแทนคือ
อายแทน
เขินแทนอย่าใช้คำว่าอายเลยใช้คำว่าเขินเราเขินแทนอ่ะ เราเขินแทนเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน เขาจะพูดกับเรายังไงอ่ะ นะฮะ
พี่เสียความรู้สึกมากไหมฮะ
ไม่ได้เสียความรู้สึก แต่ผิดหวัง ว่าแบบเอ้ยมัน คนที่แบบเราคุยด้วยเจอแบบมาหาเรามาเจอเราอย่างเงี้ยแต่กลับเอาชื่อเราไปทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันไม่ดีเลยอ่ะ แล้วลองคิดดูนะ ถ้าวันนั้นน่ะพี่ไม่ได้คลิปนี้มาอยู่ในมือก่อน แต่คลิปเนี้ยไปอยู่ในมือของคนที่ ไม่ชอบพี่ หรือไปอยู่ในมือของคนที่ เป็นคู่กรณีของพี่ แล้วเขาตัดแค่สั้นๆออกมา แล้วมาปั่น คนที่ซวยคือพี่นะ คนที่ซวยคือผมเลยนะมันกลายเป็นว่าอ้าวไอ้หนุ่มไปเรียกเงินเขา20 ล้าน มันทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ มันล้ำเส้นไปอ่ะมันล้ำเส้นเกินไป
พี่หนุ่มเอาเรื่องถึงที่สุดไหมครับถ้าเกิดเขามาขอโทษเขามา
อ๋อไม่ต้องพูดถึงเรื่องขอโทษดีกว่า ไม่อยากฟังด้วย
ไม่รับแล้ว
นี่แหละ
คือไม่ใช่ไม่รับ ไม่อยากฟัง คือไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าทุกอย่างไว้เป็นไปตามกระบวนการ ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นสิ่งที่มันแบบ มันเป็นความเสื่อมทรามในสังคมอ่ะ คือไม่ควรจะมีใครโดนแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ เป็นผู้เสียหายหรือเป็นคนที่เป็นผู้ต้องหา ก็ไม่มีใครควรจะโดนแบบนี้กับการที่ไปเรียกเงินเขาแบบนั้นเลย
อันนี้ฟ้องไปกี่คดีอ่ะพี่หนุ่มหรือว่า
คือวันนี้ ที่มีการฟ้องไปก็จะเป็นเรื่องของหมิ่นประมาทก่อน นะอันนี้คือไปแจ้งความ แต่ว่าในมุมข้อกฎหมาย ก็ปรึกษากับทางฝ่ายกฎหมายอยู่ว่าถ้ามุมไหนที่ไปถึงช่องไหนที่ไปถึงเรื่องนี้ได้ ก็เอาหมด
อยากจะฟ้องแพ่งไหมฮะเพราะทำความเสื่อมเสียให้ชื่อทำความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้รายการอะไร
ไม่หรอกครับผมเชื่อว่า คนดูเนี่ยเขารู้ คนที่ดูเขารู้ว่า รายการคงไม่ทำแบบนั้นหรอกเพราะเราก็พูดกันบ่อยเราเคยเอาคนไปจับคนที่เคยทำแบบนี้ด้วยซ้ำเอาตำรวจไปจับคนที่ทำแบบนี้ด้วยซ้ำแต่ ที่เราต้องทำแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายการเลยนะที่ทำแบบนี้คืออยากให้ มันมีมาตรฐานของสังคม ว่ามันไม่ควรจะมีคนไปทำอะไรแบบนี้ แล้วอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าคุณเองก็ไม่ได้แบบลำบากยากแค้นอะไรถึงต้องทำแบบนี้ แล้วคุณไปทำแบบนี้เพื่ออะไร มัน คุณเอาเปรียบคนน่ะคุณเป็นคนมีชื่อเสียงอ่ะ แต่คุณก็ คือถ้าคุณทำคุณจะมาบอกว่าเป็นงาน PR ผมรับมาแต่เอาตรงนั้นเนี่ยยืนอยู่เนี้ยทุกคนเนี่ยฟังแล้วรู้สึกยังไงอะรู้สึกว่าเป็นงาน PR ไหมล่ะเอาตรงๆเนี่ย
ถ้าพี่อางานเลี้ยง20 ล้านผมว่ารวยแล้วพี่
ไม่ต้องถามผมมาถามทุกคน ถูกป่ะมัน
ทำงานเดียวตลอดชีวิตไม่ทำแล้ว
คือก็อย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้กินหญ้าเราไม่ใช่ควายอ่ะเราไม่ใช่วัวเราแบบฟังมันก็รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ ก็จะแถทำไมอ่ะคือจริงๆแล้ววันนั้นที่โทรไปครั้งแรกอ่ะอันนี้คือฝากบอกเลยเคยพูดไปแล้วก็ฝากบอกอีกครั้งว่า วันนั้นถ้าคุณพูดกับผมเลยนะว่า พี่ครับผมยอมรับครับผมทำจริงผมอาจจะถูกชักจูงไปแบบนี้พี่ผมจะเอาไงดีมีทางออกยังไง วันรุ่งขึ้นคือวันอังคารผมจะไม่เปิดคลิปเลย ผมจะไม่เปิดคลิปนี้เลยผมจะให้ทนายไปแจ้งความไว้เฉยๆแล้วผมก็จะบอกน้องก็บอกเฮ้ยคุณต้องออกมาพูดนะ อย่างน้อยเนี่ยคือคุณต้องแฟร์กับสังคมด้วยคุณต้องแฟร์กับตัวคุณเองคุณต้องแฟร์กับครอบครัวคุณด้วย คือมันเป็นการซื่อสัตย์กับตัวเองอ่ะ คือคนเรามันพลาดได้แต่ถ้าพลาดแล้ว ไม่ยอมรับนี่มันอีกเรื่องหนึ่งนะ
อย่างพี่หนุ่มอย่างเรื่องการแอบอ้างเอาชื่อรายการไปแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยต่อไปพี่หนุ่มจะมีมาตรการยังไงในการป้องกัน
โอ้โห
คือแบบ
มันมาตรการมันยากมากครับบอกเลยมันไม่มีมาตรการก็แค่ฝากพี่ๆน้องๆสื่อตรงนี้แหละฮะฝากปากต่อปากคนด้วยแล้วกันว่าคือรายการโหนกระแสของพี่ไม่มีการเรียกเก็บเงินแม้แต่สลึงเดียวนะฮะยกเว้นคนที่มาเป็นสปอนเซอร์ เดี๋ยวสปอนเซอร์จะเอาเข้ามาเนี่ยผมไม่เก็บตังค์ไม่ใช่นะเก็บสปอนเซอร์เก็บแต่ว่าคนที่แบบมีเรื่องเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากให้เราเป็นกระบอกเสียงให้อะฮะแล้วเราเชิญเนี่ย ไม่มีการเก็บตังค์แม้แต่สลึงเดียวแน่นอน นะฮะก็ฝากกระจายข่าวไปด้วยแล้วกันเพราะมันไม่ได้มีแค่ คนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะมันก็จะมีคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยแยะมากมายหรือแม้กระทั่งทนายบางท่านก็มี ก็ไปอย่างเงี้ยเป็นทนายของรายการโหนกระแสนะเรียกเงินเงี้ยเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับโหนกระแสนะครับ แต่มันก็อาจจะเป็นสไตล์ของเขาที่เขาจะพูดอะไรก็เป็นมุมของเขาไปนะ
อย่างพี่หนุ่มทำเคสมาเยอะๆเนี่ยหลายแฟนคลับหลายคนเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเรื่องสวัสดิภาพอะไรเงี้ย
แบบสัมภาษณ์อยู่แล้วเดินขึ้นมาแล้วตบปากเงี้ยเหรอ
ก็กลัวไหมกลัวไหม
เลยเหรอ
ฮะ
กลัวไหม
พี่ว่าพี่เป็นคนที่ดีพอ คนที่สัมภาษณ์อยู่แล้วเดินมาตบปากอ่ะอันนี้ไม่ได้พูดถึงใครนะ
ใช่โอเค
เขาอาจจะมีสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีอยู่หรือเปล่ามันก็อาจจะแบบโดนอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เราจะเพิ่มไหมฮะมีคนคอยดูแลเหรอมันไม่
ผมเวลาไปออกงานก็จะมีเขาจะมีคนมาดูแลให้อยู่แล้วนะครับเขาไม่ได้เอ่ยชื่อพี่
แต่ในคอมเมนต์อ่ะ
เขา แต่ว่าก็คือมีคนก็เข้าใจได้ว่าเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับก็ คงเหงาอ่ะ ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วเขาอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไป แต่ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าบางทีแบบ จะพิมพ์อะไรอะไรออกมาบางอย่างอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้พูดถึงทนายนะ พูดถึงทั่วๆไปอ่ะ จะพิมพ์อะไรมาบางทีก็ต้องแบบว่า ดูตัวเองก่อน กระจกก็มี ถ้ากระจกที่บ้านไม่มีก็เอากะลาตักน้ำแล้วมอง มันจะได้รู้ว่า บางทีคนเราจะวิพากษ์วิจารณ์ใครได้คุณก็ต้องดูตัวเองก่อนว่าคุณดีพอหรือยังที่คุณจะไปด่าคนอื่นเขา เท่านั้นเอง
แต่เขามีโอกาสที่บ่อย
เขาเป็นหมาเหรือถึงบอกว่าเขาจะกัดเนี่ย ฮะ เอ้าทำไมน้องถึงบอกว่าเขากัดไม่ปล่อยเขาเป็นคนนะเขาไม่ใช่หมานะ เขาไม่ใช่หมานะอย่าไปบอกเขาเป็นหมานะ